สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์กราฟ Bitcoin นะครับ ที่จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ย break จาก trend line ขาลงแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือ trend line ขาลง มีการเบรกออกมาเมื่อวาน เสร็จแล้วกลับลงมา retest เปลี่ยน resistance กลายเป็น support กลับขึ้นไป break high เก่า ที่ตอนนี้เนี่ย มันมี pattern บางอย่างฟอร์มขึ้นมาในกราฟครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย เหมือนจะเป็น head and shoulder เลยใช่ไหมครับ นี่คือ inverse head and shoulder ครับ เป็น pattern ของการกลับตัว เรามี down trend เรามี shoulder เรามี head มี shoulder อีกข้างหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่เบรกครับ มันพยายามจะเบรกอยู่ ซึ่งถ้า break up ได้เนี่ย target หลักจะอยู่ประมาณ ผมลากตรงนี้มาต่อตรงนี้ เห็นว่า target ของ head and shoulder เนี่ย อยู่ประมาณ 49,000 นะครับ ซึ่งจากที่เมื่อวานที่ผมบอกไป ถ้าเรามาดู time frame 1วัน กลับมาดูที่ market cycle รอบเก่านะครับ จะเห็นว่าถ้าผมลาก Fibonacci retracement จาก swing high ไป swing low จะเห็นว่าราคามีการกลับตัวที่ Fibonacci 0.618 ครับ เป็น Relief Rally จากนั้นก็ดิ่งต่ำลงไป break low เก่าครับ แล้วก็เข้าสู่ bear market แบบเต็มตัว อันนี้นะครับเขาเรียกว่า dead cat bounce ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราลองมาที่ราคาณปัจจุบัน ผมลาก Fibonacci retracement จาก swing high swing low จะเห็นว่า R 0.618 Fibonacci retracement ครับ อยู่ประมาณ 52,000 ครับ แล้วก็ 0.5 Fibonacci retracement อยู่ประมาณ 48,000 ครับ ซึ่ง R สองเส้นเนี่ยครับ เป็น 2 เส้นที่ถ้า Bitcoin อ่ะอยากจะ continue ต่อใน bull run นี้นะครับ ต้องเบรก2เส้นนี้ขึ้นไปให้ได้ แล้วก็เบรกเส้นที่สำคัญที่สุดคือ all time high ครับ ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย เราอาจจะเห็น dead cat bounce bounce ที่ 0.5 ไม่ก็ 0.18 ครับ ซึ่งไอ้ target จาก inverse head and shoulder เมื่อกี้เนี่ยมันมาตรงกับ 0.5 Fibonacci retracement เกือบๆจะพอดีเลยนะครับ 0.5 นี่อยู่ 48,000 เมื่อกี้อยู่ประมาณ 49,000 ซึ่งวิธีการเล่นในตลาด bearish นะครับ ถ้าเกิดว่าตลาดเนี้ยเป็น bearish จริงๆเนี่ย ถ้าเราลองกลับมาดูที่ bullish นะครับ ตรงนี้คือ bull run คุณจะเห็นว่า สิ่งที่เราควรจะทำใน bull run เนี่ยคือ เราจะไม่เข้าที่แท่งเขียวๆนี้ใช่ไหมครับ แท่งนี้เนี่ยเราเข้าช้าไปแล้ว เราควรจะเข้าที่ bull run เนี่ย เวลามันมีการ retracement ลงมาเนี่ย เราควรจะเข้าที่ราคาต่ำๆราคาที่มัน correction ลงมา เพราะว่า bull run เนี่ยมันจะ continue ไปตามเทรนครับ เราซื้อได้ยิ่งต่ำเนี่ยมันก็ยิ่ง continue ไป อย่างตรงนี้นะครับ เราควรจะมาซื้อกันแถวๆนี้ครับ จากนั้นราคาก็จะดิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็น bearish เนี่ย สิ่งที่เราควรทำครับ คือเราควรจะหาเส้น resistance ครับ เช่นแถวนี้ครับ ตรงนี้ครับ resistance สิ่งที่เราควรทำเนี่ยคือการ short ที่ resistance ครับ แต่ผมไม่ได้มาแนะนำครับว่าต้อง short ตรงไหน แต่ละคนก็มี risk management ของตัวเองนะครับ ก็อยากทำอะไรก็ทำครับ แต่ว่าที่ผมมาบอกเนี่ยแค่มาแนะนำว่าตลาดครับจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วเราควรจะมีแผนยังไงในตลาดแบบนี้ครับ แผนสำหรับผมนะครับก็คือ short ที่ resistance ครับแนวต้านตรงนี้ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ head and shoulder break ได้แสดงว่ามันต้องเบรกแนวต้านตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ 45,000 หรือว่า 48,000 เมื่อกี้ครับ ที่กลับมาดูใน time frame 4 ชั่วโมง จะเห็นว่า EMA Ribbon นะครับ เราเพิ่งจะปิด อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากครับ เราเพิ่งจะปิดแท่ง4 ชั่วโมงข้างบน EMA Ribbon ตรงนี้ครับ จากนั้นมีการกลับลงมา retest ถ้าเกิดเราเด้งกลับที่ EMA Ribbon นะครับ แล้ว EMA Ribbon เนี่ยพลิกจากสีแดงเป็นสีเขียวนะครับ เราอาจเห็น Relief Rally ขึ้นมาก็ได้ครับ อาจเห็นราคาพุ่งไปที่ 48,000 อะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าทุกครั้งนะครับ ถ้าลองมาดูที่ทุกครั้งที่มัน flip เป็นแดงนะครับ EMA Ribbon 4 ชั่วโมง มันก็แดงยาวต่อมาเรื่อยจนเมื่อราคาเบรกขึ้นไปกลับลงมา retest ครับ กลับลงมา retest กลับขึ้นไป break high เก่าครับ EMA Ribbon เป็นสีเขียวครับ แล้วก็ continue เป็นช่วงขาขึ้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ทีนี้ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ที่ตรงนี้ครับ เวลา flip เป็นสีเขียวเนี่ย ก็เป็นสัญญาณดีที่เราจะซื้อแถวๆนี้ครับ แล้วเราก็ run ไปตามเทรนสีแดงครับเป็นสัญญาณดีที่จะ short นะครับ อย่างตรงนี้เป็น bull run ก็เป็นสีเขียวขึ้นมาตลอดเลย แต่ตรงนี้ครับเรา flip เป็นสีแดงครับ มันเปลี่ยนจาก support นะครับที่เคย support ราคากลายเป็นแนวต้านครับ ที่ผลักราคาลงมาเรื่อยทีนี้มันเพิ่งปิดแท่ง4 ชั่วโมงข้างบน EMA Ribbon ไปนะครับนั่นหมายความว่าเรา flip มา bullish ใน4 ชั่วโมงครับ ถ้ามาดู1 ชั่วโมงครับ EMA Ribbon เราก็เป็นสีเขียวแล้วคอย support ราคาบิตคอยน์ครับ ไม่ให้ตกไปต่ำกว่านี้ ถ้าเรามาดูใน RSI นะครับ จะเห็นว่า RSI เนี่ยอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ อย่างตรงนี้เรามี oversold ใช่ไหมครับ แต่เรากลับขึ้นมาแล้ว ซึ่งมันก็ยังต่ำอยู่นี่ครับ ผมค่อนข้าง expect ว่า RSI นะครับ เนื่องจากมันต่ำมากแล้วราคาพุ่งลงมาอย่างรุนแรงมากเกินไปนะครับ นั้นอาจจะมีการพุ่งขึ้นมาเป็น relief rally ไปที่แนวต้านสักแนวต้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Fibonacci retracement เมื่อกี้หรือว่าแนวต้านพวกนี้ครับ แล้วก็เด้งกลับครับ อันนี้ก็เป็น scenario ที่ผมค่อนข้างคาดการณ์ไว้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดอัปเดตที่สำคัญสำคัญแบบนี้ทุกวันนะครับ